วีระคาร์เซอร์วิสครับ ล้างอัดจาระบีลูกปืน ล้อครับสี่ล้อล้างหมดเลยนะสี่ล้อล้างหมดเลยนะล้างอัดจาระบีลูกปืนล้อ รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ ล้อหน้าล้อหลังล้างหมดเลยนะครับสี่ล้อนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส อันนี้กำลังล้างอยู่นะครับ ล้างอัดจาระบีลูกปืนล้อนะครับสี่ล้อ นะครับนานๆล้างทีไม่ต้องล้างบ่อยนะครับแต่อย่าลืมล้างนะปีหนึ่งสักสองครั้งนะครับ ต้นปีกับกลางปีนะครับ ล้างบ้างนะครับน้ำมันเครื่องยังต้องถ่าย นะแต่ลูกปืนล้อนี้ไม่ต้องบ่อยนะครับนานๆทีนะครับแต่ก็อย่าทิ้งเลยนะครับอย่าลืมเลยนะครับ ล้างบ้างนะครับ เพิ่มจระบีครับ นานๆล้างทีนะครับ แต่ก็อย่าลืมล้างนะอย่าอย่าอย่าทิ้งเลยนะครับ ล้างบ้างนะครับนานๆล้างทีนะครับไม่ต้องบ่อย นะครับ ปีหนึ่งล้างสองครั้งนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ ล้างอาจจะมีลูกปืนล้อนะครับสี่ล้อล้างหมดเลยนะครับล้อหน้าล้อหลังนะครับ โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ อ่าอนุล้อหน้านะมาแล้วนะครับ ล้างอาจจะมีลูกปืนล้อนะครับสี่ล้อนะล้อหน้าล้อหลังล้างหมดเลยนะครับ น้ำมันเครื่องเรายังต้องถ่ายนะนะครับ จระบีเก่านะนานๆมันก็แห้งมันก็ ระเหยไปนะครับ ล้างแล้วอัดใหม่นะล้างแล้วใส่จระบีเข้าไปใหม่นะเพิ่มความชุ่มชื่นให้ลูกปืนนะลูกปืนล้อนะครับ ล้างก่อนที่จะห่อนะห่อแล้วล้างไม่หายนะนะครับถ้าแตกตามหมดแล้ว ล้างไงก็ไม่หายนะครับอันนั้นต้องเปลี่ยนลูกปืนใหม่อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้ายังไม่ห่อนะยังไม่แตกตามมดนะครับล้างได้นะครับ ล้างอัจจาระบีนะครับ ล้อหน้าล้อหลังล้างหมดเลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับรอรับได้เลยนะครับนั่งรอรับได้เลย